นักศึกษาที่เข้ามาแล้วอย่าลืมเช็คชื่อกันนะคะอันนี้คือรหัสเช็คชื่อนะ
ครับอาจารย์
ครับอาจารย์
หัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือการอนุรักษ์พลังงานในระบบปรับอากาศ อันนี้คือเนื้อหาคร่าวๆของบทนี้นะคะ จากข้อมูลการใช้พลังงานไฟฟ้าในอาคาร ถ้านักศึกษาดูในแต่ละสถานที่จะเห็นได้เลยว่า ไฟฟ้าส่วนใหญ่ถูกใช้ในระบบปรับอากาศ ระบบถ้าเรามา โฟกัสที่มหาลัยเนี่ยจะเห็นได้ว่า 100% เราจะใช้พลังงานไปลงที่ระบบปรับอากาศ ระบบทำความเย็นถึง 66% ซึ่งมันมากกว่าครึ่งหนึ่งของระบบพลังงานทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งจุดประสงค์ของการเรียนวิชา Energy Audit ก็คือการตรวจวัดแล้วก็ปรับปรุงการใช้พลังงาน นักศึกษาโตไปอาจจะได้ไปสอบเป็นผู้ตรวจสอบพลังงาน มีใครอยากสอบเป็นผู้ตรวจสอบพลังงานบ้างไหมคะ
ผมเองครับผมจะกลับมาปรับปรุงมหาวิทยาลัยครับเป็นผู้ตรวจสอบพลังงานที่ดีให้ได้เลยครับ
ผมก็ด้วยครับผมจะนำความรู้ที่อาจารย์สอนนะครับไปทำให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดนะครับ
ผมก็เช่นกันครับผมจะเอามาพัฒนาประเทศไทยให้ทันสมัยเหมือนอเมริกาเลยครับอาจารย์
โอ้ยทุกคนมีความมุ่งมั่นมากเลย ยังไงอาจารย์เป็นกำลังใจให้นะคะ
สวัสดีเพื่อนๆนี่เราได้สอบเป็นผู้ตรวจสอบพลังงานได้แล้วนะ
เฮ้ยจริงเหรอคนกรีดด้วยนะยู เราก็ว่าจะสอบเราก็ว่าจะไปสอบเหมือนกันเลย
เฮ้ยไปสอบเป็นผู้ตรวจวัดพลังงานเหรอวะ
ไม่ใช่สอบเป็นวินมอเตอร์ไซค์หน้าปากซอยเฮ้ยอะไรครับเนี่ย
อ่ะ
ไม่ใช่เราก็ว่าจะไปสอบเป็นผู้ตรวจการ ผู้ตรวจสอบพลังงานเหมือนกันที่จะจัดสอบขึ้นเร็วๆเนี้ย
แล้วตอนเนี้ยที่ไปเรียนต่อเป็นไงบ้างเหรอ
อืมว่าแต่วุฒิไปเรียนต่อต่างประเทศด้วยนี่
ใช่ อยากไม่อยากพูดเลยว่า สาวฝรั่งที่นู่นอ่ะใช้ได้เลยนะ ถ้าเกิดไม่ติดว่าเราต้องกลับประเทศไทยเนี่ยเราว่าจะเรียนต่อให้ถึงด็อกเตอร์เลยนะเนี่ย
เฮ้ย โอ้ยเอาให้สุดเลยนะ
อืมจำตอนที่เราเรียนวิชา Energy Audit ได้ไหมที่เราบอกว่าเราจะกลับมาปรับปรุงมหาวิทยาลัยกันอ่ะ
เฮ้ย I จำได้ที่ you บอกว่าจะกลับมาปรับปรุงมหาลัยอ่ะ ว่าแต่ you จะปรับปรุงอะไรล่ะ
อืม ก็อยากปรับปรุงเรื่องแอร์นั่นแหละ ก็ถนัดที่สุดแล้วเรื่องเนี้ย
อืมใช่ใช่เราก็ว่าจะปรับปรุงเรื่องอากาศอะไรแหละแต่ว่าด้านไหนเนาะ
ไม่รู้ดิ I ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน I จำไม่ค่อยได้แล้วปรับปรุงตรงไหนได้บ้างอ่ะ
อืมงั้นเราก็ลองใช้ Google Map ปะจะได้เห็นพื้นที่คร่าวๆในมหาลัยกัน
ก็ดีนะ I ไม่ได้กลับมหาลัยมาตั้งนาน โอ้ my god นี่ไปเรียนเมืองนอกมาตั้งนานนะเนี่ยทำไมมหาลัยยังเหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยนี่
นั่นดิคิดถึงลานแดงมากเลยนะอากาศหนาวยังกับขั้วโลกเหนือเลยอ่ะอืมแล้วเราจะปรับปรุงที่ไหนเหรอ
I ก็ไม่แน่ใจเราลองดูไปเรื่อยๆก่อนไหม
อืมได้
หอสมุดไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยเนาะนึกถึงตอนที่เรามานั่งอ่านหนังสือกันเลย
อ่า I จำได้ที่ชั้นหนึ่งแอร์ร้อนๆใช่ไหม
เออใช่ใช่โคตรร้อนเลยอ่ะจำได้ว่าตอนนั้นไปอ่านหนังสืออ่ะแล้วแบบโอ้โหกระดาษชุ่มเลยอ่ะงั้นเราลองมา audit หอสมุดกันบ้างทางนั้นนะ
เฮ้ย I ว่าเป็นความคิดที่ดีนะเพราะหอสมุดอะใช้ระบบทำความเย็นมากที่สุดเลยมั้งจำได้ว่าอาจารย์เคยสอนอยู่ตอนยังเรียนอยู่น่ะ
งั้นเราก็มาเจาะลึกเรื่อง Air Infiltration กันเลยดีไหม
การลดภาวะโหลดของการปรับอากาศน่ะเหรอ
ใช่ ปรับปรุงด้วยการจัดการอากาศที่รั่วไหลเข้าในห้องปรับอากาศอะ
อืมเอาดิเอาดิ
น่าสนใจนะ
ยังจำการตรวจวัด Air Infiltration ที่เราเรียนมาจาก Energy Audit ได้อยู่หรือเปล่าการตรวจวัดอ่ะ
อืมจำไม่ค่อยได้เลยว่าต้น
อุปกรณ์หลักๆนะประกอบไปด้วย 3 อย่างหลักๆ อันแรกอ่ะ ที่เราต้องมีเลยอะก็คือ anemometer
อือฮึ
สำหรับวัดความเร็วอากาศที่ไหลเข้าในช่องทางในที่นี้ของเราก็คือหมายถึงแบบประตูนะ ส่วนตัวถัดมาก็คือตัว humidity meter เอาไว้วัดความชื้นอากาศ และตัวสุดท้ายที่สำคัญเลยก็คือ thermometer ที่สามารถวัดตัวอุณหภูมิ
อืมเยอะ
wet bulb แล้วก็ dry bulb ได้
แล้วข้อมูลนั้นมันทำอะไรต่อ
จากข้อมูลที่เราได้มานะ เราจะแบ่งเป็นก่อนปรับปรุงแล้วก็หลังปรับปรุงนะ เรามาดูกัน
โอเค
ก่อนปรับปรุงอากาศที่รั่วไหลเข้าไปในช่องทางประตูหลักของเราอ่ะหรือว่าเรียกว่า air infiltration ตัวเนี้ย อยู่ที่ประมาณ 4,500 CFM เลยนะ
อือฮึ
อัตราการไหลอากาศที่รั่วไหลเข้าเนี่ยสร้างปริมาณความร้อนที่เราต้องการระบายออกตั้ง 450,000 BTU per hour คิดดูว่าเยอะขนาดไหน
อืม
ดูจากง่ายๆเลย
อืม
ดูจากแอร์ แอร์ติดไปตั้งทั้งหมด 9 ตัว
โอ้เก้าตัวเลยเหรอ
แอร์ 9 ตัวที่เราติดอ่ะกำลังไฟ consumption หรือว่า power consumption ตัวเนี้ยตั้ง 5.6 กิโลวัตต์
อืมเดี๋ยวละ
ลองคิดเล่นๆดูนะ ใน 1 ปีเรา ถือว่าเรา operate 13 ชั่วโมงต่อวัน ใน 1 ปีเราจะต้อง operate ทั้งหมด 4,700 ชั่วโมง
อืม
คิดเป็นค่าไฟแล้วน่าตกใจมากเลยนะ รู้ไหม
เท่าไหร่เหรอ
ค่าไฟอ่ะ 770,000 บาท
โอ้โห เกือบ 800,000
แล้วหลังจากที่เราลงทุนหรือว่าปรับปรุงระบบไปโดยการติดตั้งdouble door airlock ตัวเนี้ย
อือฮึ
ช่วยลดปริมาณอัตราการไหลของอากาศลงไปที่ 2,000 2,700 CFM แล้วทีเนี้ยปริมาณความร้อนที่เราต้องการระบายออกอ่ะมันก็จะลดน้อยลงไปด้วย อยู่ที่เหลือแค่อยู่ที่ประมาณ240,000 BTU per hour จากแอร์ที่เราต้องการติดไปทั้งหมดอ่ะ 9 ตัวก็จะเหลือเพียงแค่ 6 ตัว
หมูลดมาสามตัว
ใช่ และที่สำคัญนะ ช่วยลดค่าไฟเหลือจาก 770,000 บาทอ่ะเหลือประมาณ 500,000 บาท
โอ้ ลด200,000
ลด 250,000เลยทีเดียวรู้ไหม
โอ้ใช่
เมื่อกี้ที่บอกว่าเราติดตั้งประตูใหม่เข้าไปในการปรับปรุงระบบเนี่ยใช้เงินแค่ 50,000 payback period เราอยู่แค่
อือฮึ
2.0.2 ปีเอง คิดดูน่าลงทุนมาก คิดดูน่าปรับปรุงมากเลยนะ
ใช่น่าลงทุน
ใช่
เฮ้ยที่ยูพูดก็น่าสนใจดีนะแต่ว่าทำไมเราไม่ลองทำ Air Infiltration ที่หน้าต่างด้วยล่ะ
อืมก็น่าสนใจนะ
เพราะตอนที่ไอไปศึกษาที่ต่างประเทศอะนะมันจะมีการทดสอบหนึ่งคือการทำ Air Infiltration ที่หน้าต่างด้วยการซีลที่ frame ของหน้าต่างนะคือก่อนที่จะปรับปรุงนะจะมี Air Flow อยู่ที่ 21 CFM ซึ่งคิดเป็นอากาศที่ต้องระบายออกอยู่ที่ 1,900 BTU per hour ซึ่งหมายความว่าต้องใช้ Air ขนาด 0.89 กิโลวัตต์เนี่ย 2 ตัว ถ้าเกิดเราคิดเป็น operate เหมือนที่ต้นพูดมานะคือ 4,745 ชั่วโมงต่อปี ดังนั้นเราเสียค่าไฟอยู่ที่ประมาณ
อืม
27,000 บาท แต่พอถ้าเกิดเราปรับปรุงแล้วนะเขาจะสามารถไอการซีลเนี่ยจะลดสามารถลด Airflow ได้เหลืออยู่ที่ 10 CFM ซึ่งก็คือลดอากาศที่ต้องระบายออกเนี่ยอยู่ที่ 656 BTU per hour ซึ่งหมายความว่าเราสามารถลดแอร์ที่มีขนาด 0.89 กิโลวัตต์เนี่ยลดจาก 2 ตัวหรือ 1 ตัวได้
อืม
ซึ่งพอเรามาคิดค่าไฟแล้วอ่ะจะตกอยู่ที่ประมาณ 13,000 บาท
โอ้ยลดเยอะใช้ได้เกือบหมื่นเลยนะ
ใช่พอถ้าเกิดเราปรับปรุงแล้วอ่ะสรุปแล้วอ่ะเราจะประหยัดไปที่ 13,000 บาท ซึ่งพอเรานำไปคิด payback period อ่ะโดยที่ค่าอุปกรณ์ในการซีลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาท พอเราไปคิด payback period แล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 0.4 ปี
อืมคืนทุนเร็วมากเลยนะ
อืมก็ ใช่ 10 ปีเอง
ใช่ เนี่ยพอสรุปแล้วอ่ะถ้าเกิดเราทำ Air Infiltration ที่หน้าต่างและประตูด้วยอ่ะเราจะสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายไปที่ 258,000 กว่าบาท ซึ่งพอเรานำไปคิดอัตราคืนทุนแล้วอ่ะมันจะตกอยู่ที่ประมาณ 0.22 ปีหรือ 3 เดือน
อืม
เราคิดว่ามันน่าสนใจดีนะที่จะทำทั้งสองอย่างอ่ะ
อืมเราเห็นด้วยนะทำสองอย่างพร้อมกันเลยก็ได้นะ
อืมก็โอเคนะสองอย่างอ่ะถือว่าคุ้มมากเลยอ่ะ
อืมคืนทุนเร็ว
อืม
ว่าแต่วุฒิ
มากเลย
ไปเรียนที่ต่างประเทศมานี่ไปประเทศไหนมาเนี่ย
ไอไม่อยากจะพูดหรอกไอไปเรียนที่ลอสมา
โอ้ยลอสแองเจลิสเลยเหรอ
ลอดช่องวันเจ็ดเฮ้ย
เฮ้ย